เนี่ยเอาพูดง่ายๆอ่ะไม่ว่าคุณจะเล็กหรือใหญ่คุณจะเก่งแค่ไหนคุณจะเป็นอะไรแค่ไหนเนี่ยคุณก็โดนเหมือนเดิมโดนเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นมีตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหนอยู่ในรัฐบาลหรือว่าอยู่ในพรรคที่ไหนก็แล้วแต่ คุณเป็นสสหรือคุณเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันผิดคุณก็ต้องรับผิดชอบ นะถ้าเขาตรวจยึดมาเขาเจอเนี่ยว่าเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยคุณเป็นเจ้าของเนี่ย <coughs> คุณโดนหมดแหละ ถ้าคุณไปสร้างไว้ ไม่ว่าจะไปสร้างที่พักสร้างรีสอร์ทสร้างนู่นสร้างนี่เนี่ยซึ่งมันผิดวัตถุประสงค์เขาเนี่ย เขาก็จะรื้อให้ทำการรื้อถอนโดยที่ไม่ต้องไปจ่ายค่า อะไรทั้งนั้นเลยนะ <coughs> ถ้าเป็นที่ของสปก.เป็นที่ทำการเกษตรแล้วคุณไปสร้างรีสอร์ทเนี่ย นะ ให้คนมาเที่ยวเนี่ยถือว่าคุณทำผิดวัตถุประสงค์ <coughs> ถึงคุณจะเป็นเจ้าของที่ ก็ช่างเถอะนะครับก็แล้วแต่ไม่เกี่ยว ก็ให้คุณทำการเกษตรได้อย่างเดียวคือเขาให้คนจนนะ ถ้าคุณไปสร้างรีสอร์ทก็หมายความว่าคุณไม่ใช่คนจนแล้วล่ะ <laughs> คุณไม่มีสิทธิ์จะมาทำงานเกษตรแล้วเพราะว่าคุณรวยไง คุณมีเงินเป็น20 ล้าน30 ล้านหรือ50 ล้านก็แล้วแต่ คุณก็ไม่สมควรคุณจะมาทำการเกษตรถูกไหมคุณก็ต้องไปทำค้าขายไปทำธุรกิจอื่น ซึ่งไม่ใช่เอาพื้นที่ แบบนี้มาทำรีสอร์ทไม่ใช่คุณไปหาซื้อที่มีโฉนดสิ แต่มันก็แพงไง แต่ที่สปก.ที่ไอ้ทปท.5ที่อะไรพวกนี้มันจะถูก จริงๆมันไม่มีการซื้อขายเนี่ยเขาก็เลยประเมินคุณค่าประเมินราคากันขึ้นมาเองว่าประมาณราคาเท่านู้นเท่านี้แต่จริงๆมันไม่มีการประเมินราคาอยู่แล้ว เขาก็เลยสมมุติฐานราคาเท่านู้นเท่านี้เอาเพราะมันถูกไงมันไม่มีโฉนดเนี่ย คนที่มีตังคนที่มีอิทธิพลมันก็จะคว้านซื้อเป็นแปลงใหญ่ๆ แล้วก็ไปลงปักหลักปักฐานนะครับสร้าง <coughs> คฤหาสน์หรือว่าสร้าง พวก ที่อยู่ที่พักอาศัยเป็นรีสอร์ทเป็น สวนสาธารณะสวนอะไรก็แล้วแต่นี่คือให้มันเป็นของส่วนบุคคลน่ะแล้วทำมาหากินกันเนี่ย อันเนี้ยมันไม่ได้ไง FC ใช่ <coughs> ไหม ใช่ครับผม เนี่ยนะครับ FC ก็เขาลงวันนี้ด้วยซ้ำไปนะ FC นะบอกได้เลยว่าวันนี้เขาลงเลยนะลงพื้นที่เลย ลงพื้นที่มา ใช่ ไม่รู้ว่ารัฐคนไหนที่มีส่วนข้องเกี่ยวนะครับมีส่วนรู้เห็นนั่นโดนหมดแหละไม่ว่าใครทั้งนั้นนะครับเรื่องที่ทางเนี่ย ไม่มีใครจะรอดพ้นไปได้ ส่วนแห่งที่สองยังไม่ปักป้ายนะครับ FC บอกได้เลยตรงนี้นะครับแห่งที่สองนี้ยังไม่ปักป้าย รอแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ใช่ มันเก่งไม่ได้หรอกไม่ว่าใครเอาพูดง่ายมันผิดก็คือผิดนะ FC นะ บอกตรงว่าผิดมันก็คือผิด คุณจะไป มันมีบทบัญญัติของมันอยู่แค่นั้นแหละ คุณจะไปแก้ไขก็แก้ไขไม่ได้ คุณแก้ไขก็ต้องแก้ไข กฎหมายไงมันแก้ไขได้ที่ไหนล่ะ ไม่มีใครแก้ไขอันนี้ได้นะ ส่วนมากก็จะเป็นหน่วยกลางนะ FC นะ เป็นหน่วยระดับ เบื้องบนลงมาทีเดียว ที่เขาแต่งตั้งให้เป็นเลยล่ะนะ แต่งตั้งนี่เขามีทั้ง ตำรวจป่าไม้นะมีทุกอย่างเลยมีครบ ครบทุกหน่วยงานที่ลงมาตรวจสอบเนี่ยแล้วก็ตรวจการทำการยึดเนี่ยนะเขาลงมาครบเลยก็แบบชุดนั้นที่ลงมาครั้งนั้นแหละมากันครบ แต่อันนี้มาใหญ่กว่าอีก <laughs> มาใหญ่กว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าคนที่เขาจะไปเล่นงานก็คือเขาใหญ่ไง ถ้ามาเล็กนี่มันจะทำอะไรไม่ค่อยได้ไงแต่ถ้ามาใหญ่เลยเนี่ยโอ้โห นะ มันก็จะพูดคุยได้ง่ายแล้วก็มี power นะการพูด ที่แน่นอนที่สุด ไม่ใช่ครับที่โคราชนะครับ FC โคราช ลงพื้นที่ที่โคราชนะครับ <coughs> ใช่ครับผม ลงพื้นที่ช่วงบ่ายๆนี้นะครับไม่ใช่สิช่วงสายๆนี่แหละนะครับช่วงสายๆนะครับ ใช่ระดับบิ๊กใหญ่เลยนะครับลงระดับบิ๊กเลยก็คือถูกแต่งตั้งมางานนี้โดยเฉพาะอ่ะ <laughs> นึกว่าลง4 กใช่ไหม4 กก็ เอาเข้าสู่กระบวนการไปแล้วอันหนึ่งไง ตอนนี้อันที่สองก็น่าจะรอนะครับรอต่อไปรอให้ดำเนินการต่อไป <coughs> มันไม่ยากหรอก FC นะครับเราจะมาเปรียบเปยกันไงมาเปรียบเทียบกันระหว่างที่นี่กับที่นู่นเนี่ยนะที่นู่นเนี่ย ความใหญ่โตนะครับความพูดง่ายๆนะครับ ความมีอิทธิพลเขามีเยอะกว่าที่นี่เยอะบอกตรงว่าที่นี่ยังเล็กน้อย ที่นี่คือประชาชนติดแต่ที่นู่นน่ะ นะที่นู่นน่ะเป็นอิทธิพลนะครับที่นี่ประชาชนที่นั่นเป็นอิทธิพล เพราะฉะนั้น การจะไปทำอะไรเขาเนี่ยมันต้องมีหลักฐานมีอะไรที่รัดกุม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ และก็นักข่าวลงก็เต็มพิกัดครับ FC ลงก็เต็มที่ครับ เขาถึงทำอะไรไม่ได้ไงเจ้าหน้าที่ระดับใหญ่ได้ลงไปอย่างเงี้ยแล้วหน่วยงานทุกหน่วยงานก็ลงไปครับ 2 วันที่แล้วลงที่จันทบุรีแต่อันนี้ที่ลงที่โคราชนะครับ <coughs> เงียบจังใช่ไหมใจเย็นๆอันนี้ใจเย็นๆนะไม่ต้องกลัวนะครับ เขาจะมีอำนาจต่อรองได้มากน้อยแค่ไหนนะอาจจะมาดูกันคุณจะมี connection รู้จากคนนู้นคนนี้มันไม่มีหรอก FC บอกได้เลย ไม่มีทาง ไม่มีทางมี บอกได้เลย ท้องฟ้าเป็นไงบ้างเหรอท้องฟ้าหลัวนะแต่แดดเปรี้ยงเลย ไม่ท้องฟ้าไม่แจ่มใสนะ หลัวๆแต่แดดตลอด <coughs> มืดครึ้มใช่ไหม ก็นี่แหละเราเลยให้เห็นนะครับ FC ว่า เข้ามาลงพื้นที่ยังไงนะครับแล้วก็เรามาเปรียบเทียบกับตรงนี้นะครับ ที่ดำเนินการอยู่เนี่ย นะผิดก็คือผิดนะ FC นะบอกตรงว่าทำผิดก็ต้อง ดำเนินการ ต่อไปนะครับถูก ก็ว่าไปแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้คำว่าถูกมันไม่มี FC บอกตรง โอกาสถูกมันยาก นะจริงๆโอกาสถูกมันยากมีแต่ผิดเท่านั้น เพราะว่าเขารับ เรื่องไงรับเรื่องร้องเรียนแต่ถ้าเกิดมันไม่เข้าข้อหรือไม่ผิดเนี่ยเขาก็ไม่รับเรื่องการร้องเรียนนะ ถือว่าเขาก็ตีตกไปถ้าเขาดูแล้วดู เหตุและผลนะดูหลักฐานดูอะไรแล้วถ้ามันไม่เข้าเนี่ยเขาก็ไม่เอาแต่นี่มันเข้าไง แต่มันเข้าเขาเอาดิจะเหลือไหมล่ะ กาญจนาคุณ AI นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆท่านด้วย นะ เขาก็เอาเลยนะครับไม่ต้องกลัวแล้วเราเปรียบเทียบนะครับที่นู่นอ่ะ เป็นผู้มีอิทธิพลนะครับอาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นอาจจะเป็นนักการเมืองระดับประเทศก็ได้ นะ เพราะว่าเขามีการลงทุนเยอะมากลงทุน เป็นร้อยๆล้านเป็นหลายสิบล้านเป็นร้อยล้าน เห็นไหมล่ะ แล้วเขาก็จะโดนนะครับยึดคืนแล้วก็ ให้รื้อถอน จะให้รื้อถอนให้หรือว่าจะรื้อถอนเอง เห็นไหม <laughs> นะ ถ้ารื้อถอนเองก็จะได้ใช้เอาไปใช้อย่างอื่นได้นะ พวก วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเอาไปใช้อย่างอื่นได้ แต่ถ้ารื้อถอนให้เนี่ย อาจจะเอาไปใช้อะไรไม่ได้นะเพราะว่าทุบอย่างเดียวนะ <laughs> สั่งมีทำการสั่งทุบรื้อถอนอย่างเดียวไม่มีใครหรอกนะอยู่ไม่ได้หรอกคุณจะเก่งแค่ไหนคือกฎหมายก็คือกฎหมายนะตรงนั้นนะอันนี้เรามาเปรียบเทียบกับตรงนี้ว่า คุณจะปีอภิสิทธิ์อะไร ไปยับยั้งหรือไปขอผ่อนปรนนะครับ ให้จากหนักเป็นเบาไม่มีเลยไม่มีโอกาสเลยบอกตรง มีการเปลี่ยนมือนี่ก็ไม่ใช่แล้ว สลับมือเปลี่ยนมือเนี่ยนะไม่ใช่แล้ว เนี่ยแหละมันชัดเจน FC อันนั้นโดนหนัก โดนเสียตังค์เยอะเลยละพูดง่ายๆเสียแล้วเสียอีกอ่ะ เสียตังค์แต่คนพวกนี้มันก็รู้นะว่าถ้าเกิดสืบสอบมาเนี่ยจะโดนเนี่ย นะมันก็รู้นะ แต่เขาก็ทำกันบ่อยมากแล้วก็ทำกันเยอะด้วย FC ไม่และไม่ใช่คนเล็กๆนี่ที่ทำนะคนระดับใหญ่ๆนะที่ทำถามว่าเขารู้กฎหมายไม่รู้สิไม่รู้ได้ยังไง กฎหมายนี่มีมาไม่รู้ กี่สิบปีแล้ว ตั้งแต่24หรือมั้งกฎหมายพวกนี้นะครับ <coughs> แต่เขาก็ยังรู้ดีเขาก็ไม่รู้รู้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆ เขาโดนเนี่ยเขาก็คือต้องรื้อถอนนะ ในเมื่อคดีสิ้นสุดเขาต้องรื้อถอนออกยังไงก็แพ้อย่างเดียว ไม่มีโอกาสชนะเลยพูดง่ายๆเอาจริงๆโอกาสที่คุณจะไปชนะ ภาครัฐเนี่ยนะชนะระบบอ่ะ FC ลองคิดดูชนะระบบได้ไง <laughs> มีแต่แพ้นะครับ หาที่ไม่เจอเอาพูดง่ายๆ หาที่ยึดเหนี่ยวไม่เจอ ไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากใครใครก็ไม่กล้ามา เห็นบอกว่าจะเอาคนมาช่วยคอยเอาคนมาช่วยเหลือนู่นนี่นั่นขนาดพวกนั้นเขายังช่วยไม่ได้เลย <laughs> เขามี connection ดีจะตายนะครับรู้จักคนใหญ่คนโตรู้จักคนในหน่วยงาน ช่วยได้ไหมไม่มีใครกล้ายื่นมือเข้ามาช่วยสักคนหนึ่ง ไม่มีแล้วอันนี้จะมีไหมถามแค่นี้ ใครจะมากล้ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ดินน่ะ ถ้าทำผิดเนี่ยเขาไม่ยุ่งหรอก ถ้าเป็นคดีชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะมาข้องเกี่ยวได้มาช่วยเหลือได้แต่อันนี้มันกฎหมายมันฟ้องอยู่แล้วนะครับ มันบิดพลิ้วไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แก้ไขก็ไม่ได้ด้วยบิดเบือนก็ไม่ได้ ไปพูดยังไงให้บิดเบือน มีแต่ ฝั่งตรงข้ามมันแหละ คือผ่อนหนักให้เป็นเบาพูดปลอบใจตัวเอง FC พูดไปปลอบใจตัวเองว่าโอ๊ยไม่โดนหรอกเดี๋ยวไงเราก็ต้องได้ที่คืนด้วย ไหนๆก็เสียไปแล้วได้ที่คืนแม่คิดฝันไปเลยนะ <laughs> นะฝันกลางวัน ฝันไปว่าอยากได้ที่คืนด้วยเขาสงสารเลยให้ที่คืนสงสารขี้หมาเลย นะ มีความน่าสงสารที่ไหน คุณไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่มีเงินทองใช่ไหมเป็นคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ใช่เป็นคนยากจนเอาง่ายๆถึงคนยากจนก็ไม่ได้ อยู่ดีเพราะมันผิดกฎไง ถ้าคุณทำได้ เคสเดียวเนี่ย เคสอื่นเขาก็จะเอาตาม ใช่ไหมถ้าโอนอ่อนผ่อนผันไปคนอื่นเขาก็จะเอาตามเขาบอกดูจัง เคสนั้นสิทำไมคุณ ผ่อนผันให้เขาได้ล่ะ ไม่ถูกจับไม่ดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะกล่าวหาพูดถึงได้ แต่ถ้ามันเป็นกฎหมายอันเดียวกันเนี่ย ฉบับเดียวกันเนี่ย ลงโทษก็ต้องผิดก็ต้องเหมือนกันเนี่ย อันนี้แหละชัดเจน บอกได้เลยนะ นี่ FC นะ มีที่ไหนมีป่าที่ไหนอ่ะ เขาบอกตอนนี้นะ ตอนแรกอ่ะ เขาบอกพื้นที่ไอ้สปก.มันมี 200,000 กว่าไร่ 200,000 กว่าไร่ แต่ปัจจุบันนี้ปัจจุบันน่ะ เขาเซ็นรับมาน่ะมัน 300,000 กว่าไปแล้ว <laughs> เขาบอกมันบวม ที่มันบวมได้ยังไงไม่เข้าใจเลย แรกๆนะเขาเซ็นรับมา 200,000 กว่าไร่ เขาให้ แบ่งให้ประชาชนเขาทำกิน ไม่รู้ว่าทำไปทำมาผ่านมาหลายปีหลายสิบปี พอมาตรวจสอบอีกทีนึงสปก.บานไปประมาณ 300,000 กว่าไร่โอ้โหมันขึ้นมาเป็นเท่าตัวขึ้นมาเกือบเท่าตัวขึ้นมาเป็นแสนไร่ มันบวมเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกมันบวม <laughs> เพิ่งเข้ามาขาดใช่ไหม ต้อยนะครับอ๋อมาลงที่โคราชครับผมลงที่โคราช ช่วงสายๆนี่เองนะครับ สายๆนี่เอง ลงที่โคราชตรวจยึด ที่เขาทำรีสอร์ทนะ ทำรีสอร์ท ทำ บ้านพักตากอากาศนะครับโอ้โหนะ แถวนั้นก็รู้อยู่แล้วนะครับ โดยการจัดสอบและ ถูกยึด ไม่รู้กี่แปลงใช่ไหม โอ้แถวนั้นเยอะมากแถววังน้ำเขียว แอดเคยไปเที่ยวนะ โอ้รีสอร์ทสวยหรูเลยเยอะมาก FC แอดว่าไม่มีโฉนดหรอก <laughs> เอาจริงๆ เขาเข้าไปที่ไหนนะพังที่นั่นแหละเอาพูดง่ายๆนะ